มันก็เลย วกมาลงเรื่องกรรม กรรมนี่ทำให้มนุษย์นี่มีความแตกต่างกัน มนุษย์นี่ไม่ได้เหมือนกันเพราะอะไร เพราะว่ากรรมไม่เหมือนกัน จะให้กรรมเหมือนกันทุกคนก็ไม่ได้ เพราะคนเราเนี่ยหนึ่งก็คือ การกระทำทางกาย กายกายกรรมนี่ก็ไม่เหมือนกัน สองวจีกรรมการพูดพฤติกรรมการพูดก็ไม่เหมือนกัน สามก็คือมโนกรรมพฤติกรรมการคิดก็ไม่เหมือนกันนะ ทั้งสามอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นกายกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดีมโนกรรมก็ดีก็ไม่เหมือนกันแล้วเราจะให้คนเนี่ยเหมือนกันไม่ได้ทีนี้อาตมาก็เลย ทำไมคนเราเนี่ยบุญกรรมอะไรที่ทำให้คนรวยมากแล้วก็ทำให้คนจนมากกรรมที่ให้ผลเกี่ยวกับความยากดีมีจนนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เรื่องของฟ้าลิขิตไม่ใช่เรื่องการดลบันดาลของพระผู้เป็นเจ้าแต่คนเราจะรวยจะจนจะจะมีสติปัญญาหรือว่าไม่มีสติปัญญานั้น ขึ้นอยู่กับกรรมเก่าแล้วก็กรรมในปัจจุบันกรรมเก่าก็คือกรรมในอดีตชาติกรรมในปัจจุบันก็คือกรรมที่เราทำในขณะปัจจุบันนี้ดังนั้นพฤติกรรมการดำเนินชีวิตวิถีชีวิตเนี่ยวิธีการดำเนินชีวิตทั้งหมดนั้นมีผลต่อความร่ำรวยยากจนนะร่ำรวยยากจนของคนที่อยู่บนโลกนี้ กรรมนี่จะ แบ่งแยกมนุษย์ให้มีความแตกต่างกัน